ไม้ลดล่อ ไม้ลดล่อเป็นท่าตีที่ใช้หลอกล่อคู่ต่อสู้ โดยทำทีเป็นเพลี่ยงพล้ำเพื่อหลอกให้ฝ่ายลุก ให้ลุกจนเสียกระบวน แล้วฝ่ายรับพลิกสถานการณ์มาเป็นฝ่ายได้เปรียบ ไม้ลดล่อเป็นท่าตีประกอบการเตะถีบ ซึ่งแตกต่างจากท่าตีหลัก ที่มีแต่ท่าตีเพียงอย่างเดียว อาจจะกล่าวได้ว่าไม้ลดล่อเป็นท่าตีพลิกแพลงอย่างหนึ่งก็ได้ เมื่อนักกระบี่ทั้งสองย่างสามขุมเข้าหากัน พอได้ระยะที่จะเข้าต่อสู้กัน ประมาณกลางสนาม ก่อนและระหว่างเข้าตีด้วยท่าหลัก นักกระบี่จะมีการตีด้วยไม้ลดล่อแทรกไปด้วย โดยฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายรุก อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายลดล่อตั้งรับ ทำทีเปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้เข้าทำอันตราย เพื่อพลิกสถานการณ์จากการเป็นฝ่ายรับมาเป็นฝ่ายรุก เรามาดูครับ